สวัสดีทุกๆคนนะครับ ในวันนี้เราก็กลับมาเจอกันกับผมอีกครั้งหนึ่งกันในเกม BleachBraveSouls นะครับ ในวันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวตัวละครอย่างซึกิชิมะชูคุโร่ในเวอร์ชั่น สังเวียนนะครับ เขาเป็นตัวละครสังเวียนนะครับในเวอร์ชันนี้เนาะซึ่ง เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูข้อมูลของเขาก่อนนะครับ แล้วก็จะไปเล่นแบบปกติก่อน แล้วค่อยปิดท้ายด้วยการลงสังเวียนนะครับ เพราะว่าเขาเป็นตัวละครสังเวียนเนาะก็ต้อง ไปเล่นสังเวียนให้ดูด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดู
そろそろ目覚める時間。
ข้อมูลของเขาก่อนนะครับสำหรับซึกิชิมะชูคุโร่นะครับซึกิชิมะในเวอร์ชันนี้นะครับเขาเป็นเผ่ามนุษย์นะครับ แล้วก็เป็นตัวละครสีเขียวนะครับ หรือเรียกว่าธาตุทักษะเนาะเป็นสาย skill นะครับเน้น SP เป็นหลักนะครับ ซึ่ง SP เนี่ยตอนที่เลเวล200เนาะจะอยู่ที่ 831 หน่วยนะครับ เป็นผู้สังหารอารันคานะครับ เขาจะตีอารันคาได้รุนแรงขึ้น คัมภีร์ที่ผมแนะนำนะครับ ขึ้นต้นด้วย SP ตามด้วย Critical นะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วย SP เช่นเคยนะครับ ส่วนลิงก์ของเขาเนี่ยคือลด cooldown อยู่ที่ 12%นะครับ ลด cooldown skill ทำให้ skill รีไวขึ้น 12%นะครับ อุปกรณ์ที่ผมแนะนำนะครับ ก็เครื่องประดับเอาเป็นบวกพลังกดดันวิญญาณนะครับ ผมก็จะใส่เป็น ยาชูกำลังนะครับ แล้วก็นกหวีดนะครับ แล้วก็ใส่บอลแม่เหล็กไป เพราะว่า monster มันมุดดินนะครับ จริงๆ ตรงนี้เนี่ยเปลี่ยนเป็นหมวกหรือว่า ใส่ของอย่างอื่นก็ได้นะครับ จะเป็นที่บวกไม้ตายหรือว่าจะเป็น กระทาก็ได้ถ้าคุณมีนะ แต่ผมไม่มีนะครับ ผมก็เลยใส่ไอ้เจ้านี่มาแทนนะครับ ส่วนลิงก์นะครับ ก็ผมไม่มีเรื่องของน้ำหอมเลย ผมก็จะเอาเป็นหลากสีเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณมีเรื่องของน้ำหอมด้วยเนี่ยนะครับ ยังไงคุณก็ต้องเอาเป็นลด cooldown นะครับลด cooldown เนี่ยผมว่ามันดีมากเลย เพราะว่ามันจะทำให้รี skill ไวนะครับ ในการเล่นเนาะถ้าเกิดคุณอยากรี skill ไวๆเอาเป็นลด cooldown แต่ถ้าคุณต้องการความแรงเพิ่มขึ้น เอาเป็นเพิ่มความเสียหายของ skill นะครับ เพิ่มความเสียหายถ้าโจมตีแรงนะครับ ซึ่งผมใส่เป็นลิงก์เกิดใหม่ทั้ง 3 เลยนะครับ จะสังเกตได้ว่าได้ทั้งความแรง skill ได้ทั้งลด cooldown นะครับ แต่ว่ามันไม่ได้โบนัสน้ำหอม เพราะว่ามันไม่ตรงสี และก็ผมไม่ได้บวกด้วยนะครับ เลยไม่ได้แคร์เท่าไหร่นะครับ โอเค ต่อไปเรามาดูในเรื่องของคุณสมบัติท่าโจมตีของซึกิชิมะกันนะครับ จะสังเกตได้ว่ารูปแบบการโจมตีของเขาเป็นสีแดงนะครับ ก็แน่นอน เขาโจมตีระยะประชิดนะครับ แล้วก็จะมีรูปแบบลากไม้นะครับ เหมือนเชื้อราอะไรสักอย่างนะครับ มันคือสถานะลุกกินนะครับ ตัวละครที่ถูกติดสถานะลูกกินนะครับ มันจะมี mark ตรงนี้ขึ้นมา และตัวละครที่ทำให้อีกฝ่ายติดลูกกิน ไปโจมตีใส่ตัวละครที่ติดลูกกิน จะได้เลือดคืนนะครับ ไม่ได้เลือดคืนจะว่าไงเดี๋ยวจะได้เพิ่มเลือดนะครับ มันจะดูดเลือด ตัวละครที่ทำให้อีกฝ่ายติดลูกกิน ตีใส่ตัวละครที่ติดลูกกินอยู่จะได้ดูดเลือดนะครับ และ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย ตัวละครที่ติดลูกกินอยู่จะโดนผนึกในเรื่องของสถานะผิดปกติด้วยจะไม่สามารถทำให้อีกฝ่ายติดสถานะผิดปกติได้นะครับถ้าเกิดติดลูกกินอยู่นะครับประมาณนี้นะครับ passive ที่เขาได้รับนะครับไม่ติดอ่อนแรง 100% นะครับหลบฉุกเฉินบวก1แล้วก็ ซึกิชิมะเนี่ยจะมีโอกาสไม่โดนความเสียหายของอารันคา 50% นะครับก็คือตัวละครที่ติดเผ่าอารันคาโจมตีซึกิชิมะมา จะมีโอกาสที่ซึกิชิมะจะไม่โดน damage เลย นะครับ 50% ก็เหมือนทอยหัวก้อยนะครับถ้าเกิดโดนตีนะครับability ที่เขาได้รับนะครับเพิ่มความเสียหายโจมตีปกติ 20% เพิ่มความเสียหาย skill ให้ 40% นะครับอันนี้คือได้บวกจาก ลิงก์ได้บวกจากของนะครับเลยเป็น 117 แต่ที่ให้มาเนี่ยอยู่ที่ 40 นะครับ ความเสียหายจะไม่ตายเพิ่มขึ้นอีก 40% นะครับ เมื่อเลือดเต็มสกิชิมะจะบวกความแรง skill อีก 20% นะครับทุกอย่างเลยนะจะไม่ว่าจะเป็นการโจมตีปกติ skill หรือถ้าไม่ตายก็จะบวก 20% เลยเมื่อสกิชิมะเลือดเต็มนะครับเพิ่มขอบเขต skill อีก 20% เพิ่ม hit skill บวก1นะครับเมื่ออีฝ่ายติดลูกกินติดนานขึ้นอีก 2 วิ เพิ่มระยะหลบฉุกเฉินนะครับก้าวได้ไกลกว่าเดิมมี super armor โดนตีไม่ล้มไม่ชะงักนะครับจบไปแล้วกับข้อมูลของซึกิชิมะนะครับในรูปแบบการลง อย่างอื่นยกเว้นสังเวียนนะครับถ้าเกิดลงอย่างอื่นเนี่ยยกเว้นสังเวียนเนี่ยเขาจะมี ability แค่นี้แต่ถ้าเกิดเป็นลงสังเวียนเนี่ย ability จะเพิ่มขึ้นนะครับแต่เดี๋ยวค่อยว่ากันเรามาดูรูปแบบการเล่นแบบปกติก่อนสำหรับซึกิชิมะนะครับ ก็เหมือนเคยผมจะพาไปเล่นในดันน้ำหอมเล็กนะครับเพราะว่า มัน ง่ายสุดแล้วมั้ง <laughs> ไม่ใช่หมายถึงไม่ได้ถึงความง่ายนะแต่หมายถึงแบบคิดอะไรไม่ออกลงน้ำหอมนะครับจะลงน้ำหอมใหญ่มันก็กระไรอยู่นะครับเพราะว่าผมไม่ได้อัพน้ำหอมให้ซึกิชิมะมันเลยลงน้ำหอมใหญ่ไม่ได้นะครับ ก็มาลงน้ำหอมเล็กแทนแล้วกัน และผมจะขอใช้ตัวละคร drop น้ำหอมเพิ่มไปนะครับอย่างเช่น อิชิดะกับเคมปาจินะครับ โอเค เราจะไม่คูณ5และเราก็ไม่เลือกเพื่อนด้วยนะครับไป เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า gameplay ซึกิชิมะเป็นยังไงกันนะครับ ตัวเขาเนี่ยออกแบบมาเล่นสังเวียนนะครับไม่ใช่ว่า PVE ปกติจะเล่นไม่ได้นะครับตัวละครสังเวียนส่วนใหญ่เนี่ย ต้องบอกทุกตัวเลย
そろそろ目覚める時間。
ตัวละครสังเวียนทุกตัวไม่มีตัวไหนนะที่เล่นในดันปกติไม่ได้นะครับมันเล่นได้หมดเลยนะครับอยู่ที่ว่าคุณจะเล่นหรือเปล่าท่าหนึ่งไก่นะครับท่าสองเนี่ยเป็นท่าที่ไม่ค่อยดีใช้คำว่าไม่ดีดีกว่านะครับไม่ดีเลยผมไม่ชอบเลยท่าสอง ตอนที่ผมดู gameplay แรกๆอ่ะผมไม่รู้ว่ามันเป็นท่าแบบนี้เว้ยท่าสองเขาที่ไม่ดีก็คือแบบนี้นะ เห็นไหม มันต้องไปจูบหน้าอีกฝ่ายนะครับมันถึงจะแรง ถ้ามันอยู่ห่างมันจะเป็นท่าที่กระจอกมากนะครับ ดูใหม่นะ อันนี้เจอศัตรูนะเดี๋ยวดูนะไอ้นี่เปาะมากเลยไอ้พวกเนี้ยเดี๋ยวผมจะปล่อยตรงนี้นะ มันตายให้ผมไหมอะไม่ตายเลยนะครับมันเบามากเลยด้วย อย่าว่าจะตายเลย damage แทบไม่มีเลยสำหรับ skill 2นะครับมันจะมีก็ต่อเมื่อปล่อยแบบนี้ ชิดๆเห็นไหมไอ้2ตัวเนี้ยชิดไอ้เนี้ยห่างนิดเดียวเลือดยังลดแค่นี้เลย คือมันเป็นท่าที่กระจอกมากนะครับ พูดง่ายๆมันคือท่าที่ห่วยแตกอีกท่าหนึ่งเลยนะครับ ซึกิชิมะนะครับ ตอนที่ผมเห็นเขาแรกๆเนี่ยผมนึกว่าจะดีนะครับผมนึกว่าระเบิดเป็นวงกว้างแบบ ตู้มแบบเนี้ยแต่นี้ไม่ใช่มันต้องค่อยๆชิดมันถึงจะมี damage ถ้าเกิดห่างแบบนี้ เบาจัดเห็นไหมครึ่งหลอดเองท่าหนึ่งยังแรงกว่าเลยนะครับโอ้โห มันดูน่าเกลียดมากเนี่ยเดี๋ยวดูนะ <laughs> เห็นไหมมันต้องจูบเลยเว้ยท่าสองอ่ะเพราะฉะนั้นซึกิชิมะผมบอกเลยว่า มันเล่นในดันปกติได้ก็จริงแต่ว่า ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นเลยนะครับสำหรับซึกิชิมะสำหรับท่าสองนะแต่ท่าหนึ่งดีอยู่เพราะว่าไกลมากเลยเห็นไหม ไกลมากเลยแต่ปัญหาของท่าหนึ่งนะครับจากที่ลองเล่นในสังเวียนนะครับ <laughs> มันมีข้อดีก็ข้อเสียเนาะ แต่ชอบนะใครที่ชอบท่าไกลๆเนี่ยท่าหนึ่งตอบโจทย์คุณเลยแต่ท่าสองผมว่า หาคนตอบโจทย์ยากสำหรับท่าสอง ผมว่าน่าจะไม่ชอบกันเยอะนะครับเพราะมันกระจอกไปหน่อยท่าสอง มันเป็นท่าที่ไม่ควรมีแล้วอะเนี่ยแบบเนี้ย ดูดิ กว่ามันจะออก damage อะคือไอที่อยู่ใกล้ๆอะมันต้องชิดมันนี่แหละแบบเนี่ยชิดไปใส่โยริจิมันนั่นแหละมันถึงจะแรงปึ๊บแต่เลือดอยู่ห่างมันเนี่ย สมมติโยริจิอยู่ตรงช่องนี้นะไอเนี่ยไอจุดเนี่ย แค่เนี้ยมันยังโดน damage เบาเลยน้อยเลยเนี่ย นะครับมันต้องแบบชิดกันมากมันถึงจะแรง เอาล่ะมาดูถ้าไม่ตายกันว่าถ้าไม่ตายจะเป็นยังไงนะครับ
そんな攻撃じゃ僕には永遠に当たらないよ。
ผมไม่ชอบแอนิเมชันถ้าไม่ตายเขามากเลย มันดูแบบ ยังไงไม่รู้อะถ้าไม่ตายเขา นี่นะท่าสอง นี่มันต้องปล่อยแบบเนี้ยแบบไปชิดมันถึงจะแรง ถ้าไม่ไปชิด เบาจัด
払ってあげよう。
นี่คือพ่อหนุ่มซึกิชิมะนะครับเดี๋ยวเราไปดูในรูปแบบสังเวียนกันบ้างดีกว่าว่าของเขาจะเป็นยังไงนะครับสังเวียนเนี่ย บอกเลยว่า ท่าสองก็ยังเป็นปัญหาเหมือนเดิมนะครับไม่ใช่ไม่เป็นปัญหานะครับท่าสองมันจะเป็นปัญหาเหมือนเดิมนะครับแต่เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันยังไงบ้างสำหรับการปัญหาในสังเวียนนะครับ โอเคเลยกับอย่างอื่นนะเอ้ยไม่ใช่ก่อนอื่นผมพูดผิดก่อนอื่นที่เราจะไปดู gameplay เรามาดูข้อมูลของเขาในรูปแบบสังเวียนก่อนดีกว่านะครับว่าสังเวียนเขาจะเด็ดขนาดไหนนะครับ ก็ซึกิชิมะนะครับรูปแบบสังเวียนเนาะถ้าเกิดคุณ ลิงก์ของเขานะครับคือมาถึงนะจะได้ความแรง skill อยู่ที่ 13% และเมื่อคุณปลดล็อกจนถึง rank 5เนี่ย rank คุณ5เนี่ย คุณจะได้ ลิงก์ใหม่มาก็คือลด cooldown skill อยู่ที่ 7% เพิ่มเข้ามานะครับซึ่งถือว่าเป็นลิงก์ที่ดีเลยนะครับเป็นลิงก์ที่ตอบโจทย์สำหรับสาย skill นะครับเพราะว่าได้ทั้งลด cooldown แล้วก็เปอร์เซ็นต์ความแรงนะครับ ส่วน ในการอัพของเขานะครับเนี่ยอัพตรงนี้นะ เสริมพลัง ถ้าคุณอัพจนถึงเลเวล10มันจะปลดหมดเลยนะเดี๋ยวเราจะมาค่อยไล่ก่อนดีกว่า ผมไม่อัพนะเปลือง <laughs> ที่เลเวล1นะครับที่เลเวล1เขาจะได้มากกว่าตัวละครที่ไม่ใช่สังเวียนต้องใช้ก่อนว่าตัวละครที่ไม่ใช่สังเวียนนะครับ เขาจะได้เพิ่ม status ทั้งหมด 10% นะครับตัวอื่นจะได้5นะครับวงเล็บที่ไม่ใช่ตัวละครสังเวียนนะ ที่เลเวล2เพิ่ม hit skill บวกอีก1นะครับแน่นอนเท่ากับตัวนี้บวกฮิตทั้งหมด2นะครับรวมดั้งเดิมเป็น3นะครับก็มีของดั้งเดิมมี ability ปกติของเขาแล้วก็ ability ในสังเวียนนะครับเลยเป็น3นะครับ แล้วก็ที่เลเวล4เอ้ยที่เลเวล5พูดผิดจะได้จำนวนครั้งในการกดท่าไม้ตายอีก1คือเข้าไปในสังเวียนมาถึงซึกิชิมะสามารถกดไม้ตายได้2รอบนะครับ และก็ที่เลเวล10จะไม่ตาย1รอบนะครับถามว่า ability สังเวียนเขาดีไหม ยังขาดอยู่นะครับยังขาดอยู่ขาดอะไรเขาขาด เมื่อเริ่มบวกกล่อง2เขาไม่มี นะครับซึ่งมันทำให้ตัวละคร drop อย่างเห็นได้ชัด คือตอนมันออกมาแรกๆอ่ะมันไม่ค่อยเท่าไหร่เว้ยทุกคนเพราะว่าตอนนั้นอ่ะตัวละครที่บวกกล่อง2อ่ะตอนที่สึกิชิมะมันออกมามันมีบูโน่ชิชิกาวาระ มันมีไม่กี่ตัวแต่ตอนเนี้ยมันเริ่มแบบมีกันเยอะแล้วทำให้ตัวพวกเนี้ยมันตกรุ่น ซึกิชิมะกิมจออุนคิโอรา เบียคุยะสังเวียนอะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่บวกกล่อง2อ่ะ มันทำให้ตกรุ่น ยังไงดีอ่ะคือมันไม่แรงอ่ะมันไม่ระเบิดต้นเกมไอ้พวกที่บวก2ในตอนต้นเกมมันจะระเบิดนะครับนี่คือข้อเสียของซึกิชิมะที่ไม่มีนะครับ มันไม่เรียกว่าเสียดีกว่ามันเรียกว่าขาดดีกว่าใช้คำว่าขาดนะครับมันขาดเนาะ เพราะ ability โดยรวมถามว่าดีไหมทั้งหมดเนี่ยมันได้ใช้ประโยชน์จริงนะครับในเรื่องของเพิ่ม status ทั้งหมดโอเคเพิ่ม hit skill จำเป็นมากเลย ได้ถ้าไม่ตายก็ถือว่าเอามา bomb ช่วยครั้งหนึ่งนะครับแต่จริงๆผมอยากให้ไม้ตายเนี่ยเปลี่ยนเป็นตายเกิดแล้วเอาไม้ตายไปใส่เวล10จะดีกว่า <laughs> เพราะว่าไม่นั้นคุณต้อง อัพถึงเลเวล10เพื่อมาเอาตายเกิดนะครับเพราะว่าตายเกิดเนี่ยมันจำเป็นมากกว่าใช้ไม้ตายได้อีกหนึ่งรอบอีกนะครับสำหรับสังเวียนเนาะเพราะว่าตายเกิดเนี่ยมันช่วยในการถ่วง ทีมอีกฝ่ายได้ในการเล่นนะครับเวลาเราเป็นบอทเนี่ยอีกฝ่ายต้องเสียเวลาฆ่าเราถึง2ครั้งในการเคลียร์นะครับซึ่งมันดีมากแต่ว่าไปอยู่ในช่องสุดท้ายก็เสียดายเหมือนกันนะครับสายงกอย่างผมก็ไม่ได้อัพเช่นเดิมนะครับ <laughs> ประมาณนี้สำหรับสึกิชิมะนะครับability ที่เพิ่มเข้ามานะครับแล้วก็ ability ที่ผมอ่านข้างต้นตอนแรกในการเล่นปกติยังมีเหมือนเดิมหมดนะครับเรามาสรุปสึกิชิมะกันนะครับสึกิชิมะตัวนี้นะในสังเวียนนะครับ ก็เกือบจะครบนะครับ1คือสังเวียนต้องการความพลิ้วสึกิชิมะมีนะครับเพราะว่ามีเพิ่มระยะหลบฉุกเฉินนะครับต้องการถ่วงในการเรื่องของตายเกิดสึกิชิมะก็มีเหมือนกันแต่วงเล็บคุณต้องอัพถึงเลเวล10นะครับ ต้องการความแรงของการกด skill สึกิชิมะก็มีบวกฮิตให้คุณบวกถึง2นะครับวงเล็บคุณต้องอัพด้วยนะอัพในสังเวียนนะครับไม่ใช่ว่าคุณมาเล่นโดดๆนะครับมีเกือบครบนะครับแต่ขาดคือไม่มีเพิ่มกล่องทำให้ระเบิดในตอนแรกเขาไม่มีนะครับมี super armor โดนตีไม่ล้มไม่ชะงักอยู่แล้วนะครับแล้วก็ สึกิชิมะเนี่ยต้องบอกอีกอย่างหนึ่งว่าเลี้ยงเลือดลำบากนะครับในเรื่องของเมื่อเลือดเต็มจะเพิ่มทุกอย่าง 20% ไปเล่นจริงเนี่ย คุณจะโดนสกิดบ่อยมากเลยจริงๆสกิดจาก monster ที่มันยิงไปยิงมานะครับเพราะมันนัวมากนะครับแล้วก็ จากตัวเขาเองงงเลยสิจากตัวเขาเองคืออะไร skill 2ของเขาครับ เพราะ skill 2ของเขาเนี่ยต้องไประยะประชิดปล่อยมันถึงจะมี damage ครบถ้วนนะครับซึ่งสังเวียนเนี่ย มันดุกว่าข้างนอกนะครับมันตีแบบคุณรัวเลยนะครับคุณจะมีโอกาสลดเลือดบ่อยมากแต่ไม่ถึงกับตายหรอกแต่คุณมีโอกาสลดเลือดบ่อยมากนะครับ คุณจะไปตายอีกทีก็คือเมื่อคุณเจอกับสายโจมตีปกติที่เขาบวก5และคุณจะไปปล่อยท่า2ใส่เขา คุณแค่เดินไปอ่ะคุณยังไม่ทันปล่อย skill 2ใส่เขาเลยเขาหวดคุณ2ทีคุณตายแล้ว นะครับไอ้นี่คือข้อเสียของสึกิชิมะเลยท่า2เนี่ยใช้ยากมากเมื่อเจอกับตัวละครตีระยะไกล นะครับเมื่อคุณเจอกับตัวละครตีระยะไกลสึกิชิมะท่า2จะออกยากมากในการลงเล่นสังเวียนนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปลงเล่นสังเวียนกันดีกว่านะครับว่าตัวเขาจะเป็นยังไงนะครับว่าเล่นแบบไหนได้บ้างนะครับมาดูกันเลย เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าลงเล่นสังเวียนจะเป็นยังไงนะครับ เจอห้องพอดี ครั้งนี้ไม่มีปาร์ตี้นะครับครั้งนี้ไม่มีปาร์ตี้ช่วยอัดคลิป <laughs> โซโล่เองนะครับ ซึกิชิมะเป็นตัวต้องคำสาปผมมากเลยนะเล่นทีไรแพ้โคตรบ่อยเลยนะครับ <laughs> เหมือนเป็นตัวแบบต้องคำสาปของผมเลยในตัวละครสังเวียนนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าครั้งนี้จะแพ้หรือเปล่า <laughs> มาเดี๋ยวมาดูวิธีการเล่นสังเวียนของเขานะครับ เมื่อกี้ผมบอกว่าท่าหนึ่งของเขาแคบไปหน่อยใช่ไหมเดี๋ยวมาดูกันว่ามันแคบยังไงนะครับบางทีมันกวาด wave ไม่หมดนะครับแล้วก็ต้องบอกตามตรงว่า ซีซั่นนี้ลำบากนิดหนึ่งมันมี monster มุดดินนะครับมันเก็บหมด wave ลำบากมากนะครับ มา ทีมผมดีกว่านะทีมผมมีไอเซนด้วย โอเคผมจะไปเล่นอยู่มุมบนแล้วกัน แชท auto click นะครับแชท auto click ทุเรศมากนะครับขอสาบแช่งไอเซนผมก็ออกไปแล้วด้วยนะครับ ไอพวกที่ เนี่ยไอพวกที่น้ำลายยืดแบบเนี้ยนะครับที่แบบ ที่มันจะแบบ ไม่ขยับไปไหนอ่ะมันจะอยู่กับที่แล้วมันต่อยไปต่อยมาไอพวกเนี้ยเขา auto click นะครับเป็นพวกที่ ถ้าให้ผมแบบ จะพูดยังไงเดียพูดง่ายๆคือพวกขยะในสังเวียนนะครับพวกเนี้ยนะครับ auto click นะครับผมขอบอกเลยว่าเป็นสวะในขังสังเวียนนะครับเป็นทั้งสวะเป็นทั้งขยะเลยในสังเวียนนะครับเพราะว่า มันไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับมันถ่วง ภาระชาวบ้านเขาไปวันๆนะครับไอ้พวก auto click ในสังเวียนนะ ผมไม่ได้หมายถึง auto click ในการลงเล่นอย่างอื่นนะแต่ถ้าเกิดเป็น auto click ในสังเวียนเนี่ยผมบอกได้เลยว่า ขยะมากนะครับ ส่วนใหญ่จะเจอพวกชื่อแปลกๆนะครับพวกชื่อแบบภาษาแปลกๆหน่อยนะครับอันนี้ผมเก็บกล่องคนเดียวเลยเนาะเพราะว่าไอเซนก็หลุดนะครับ คือ auto click นะครับกับไอเซนที่หลุดเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูคะแนนกันว่าตอนจบคะแนนใครเยอะกว่ากันนะครับคือจริงๆเนี่ยปกติเวลาผมเล่นเนี่ยผมจะชิวๆนะผมจะแบบไม่ค่อยเดินไปเดินมาเท่าไหร่ผมจะยังไงเดียวผมจะอยู่เป็นหลักเป็นแหล่งนะครับแบบผมจะตบทั้งฮีโร่แล้วก็ตบ creep ด้วยเพราะว่า creep เนี่ยมันได้คะแนนเยอะเหมือนกันนะครับ แต่อันนี้ ผมแทบไม่มีโอกาสได้ตี creep เท่าไหร่เลย ต้องไล่ตีฮีโร่นะครับเพราะว่าเพื่อนหลุดหมดเลยนะครับส่วนแชทก็ auto click ทุเรศมากนะครับ หน้าหายไปสักทีนะพวกเนี้ย อ่ะท่าสองเห็นไหมซึกิชิมะเนี่ยถ้าเกิดมันห่างเนี่ยมันจะเบาทุเรศมากเลยนะครับไอ้นี่คือโชคดีนะอีกฝ่ายไม่ตึงถ้าเกิดตานี้เนี่ย เจอตัวละครตีปกติของอีกฝ่ายมาสักตัวหนึ่งนะที่ไปแบบตีระยะไกลเนี่ยผมบอกเลยว่างานนี้ระทึกแน่ ผมจะชิงแบบมั่วซั่วเลยแล้วกันนะครับผมกะไว้ก่อนผมกลัวเขาแย่งตอนท้ายนะครับผมก็จะแบบ เต็มที่ไปเลย คือคุณเห็นซึกิชิมะผมแรงเนี่ยเพราะว่ากล่อง6นะครับทุกคน นี่คือกล่อง6นะครับถ้าเกิดกล่องมัน ถ้าคุณเก็บกล่องไม่ได้นะครับคุณเก็บกล่องไม่ทัน ช่วงกลางเกมคุณจะจางมากเลยซึกิชิมะ นะครับ ดูดิมันยังต่อยอยู่เลยนะแชทเนี่ยเห็นปะ มัน auto click พวกเนี้ยนะครับทุเรศมากนะครับขอสาบแช่ง ดูคะแนนมาดิ auto click โคตรไร้ประโยชน์อ่ะ ผมไม่รู้ว่าเขาทำไปทำไมแล้วทำไปเพื่ออะไรนะครับพวกเนี้ยนะครับก็ง่ายๆนะครับบล็อกมันซะไอ้พวกนี้นะครับมันเป็นภาระต่อเรานะครับ เขา auto click ในสังเวียนคุณไม่ต้องหวังเลย raid บล็อกเขาก็ auto click เหมือนกันต่อให้คุณปิด auto ใน raid boss พวกนี้มันก็จะปล่อย auto click นะครับเป็นพวก น้ำลายยืดอ่ะพวกเนี้ยนะครับ ไม่ไหว ทุเรศมากนะครับ ขอประนามนะครับเจอพวกนี้ โอเคเป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับซึกิชิมะชูคุโร่นะครับในสังเวียน
そろそろ目覚める時間だよ。
ต้องบอกเลยว่า
僕は君の刀も技ももはや飽きるほどに見ているよ。
ตัวเขาในการเล่นปกตินะครับถามว่าดีไหมผมใช้คำว่ากลางๆนะครับ gameplay กลางๆ ability โอเค ability ดูดีนะครับแต่ gameplay กลางๆท่าหนึ่งอ่ะดูดีท่าหนึ่งมันไกลทุกคนแต่ ความกว้างไม่รู้ผมอคติไปเองหรือเปล่าผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่นะครับแล้วก็อารมณ์เหมือนของอิจิโกะส้มนะครับอิจิโกะ10 ปีอ่ะนะครับอิจิโกะร่างผู้ใหญ่นะครับอารมณ์เหมือนนั้นเลยมันไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่นะครับส่วนท่า2เนี่ยแย่เลยนะครับท่า2ต้องปล่อยใกล้ๆเป็นท่า2ที่ห่วยแตกนะครับผมพูดคำนี้เลยนะว่าห่วยแตกเพราะว่าผมไม่ชอบอย่างมากเลยท่า2ของเขานะครับมันมีปัญหาในการเล่นสังเวียนด้วยนะครับตามเมื่อกี้ผมโชคดีเฉยๆนะครับที่เจออีกฝ่ายตีระยะประชิดหมดและฮีโร่อีกฝ่ายก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะครับบวกกับเพื่อนของผมออกหมดเลย แล้วก็ไม่ได้ออก1คนแล้วก็มีขยะ1คนนะครับทำให้ผมเก็บกล่องได้โดยที่ไม่ต้องเกรงใจใครพอผมเก็บกล่องได้เนี่ยตัวนี้มันจะไหลเรื่อยๆนะครับ ผมพูดแบบนี้ดีกว่าตัวละครในสังเวียนถ้าคุณเก็บกล่องอ่ะมันจะไหลแต่ถ้าคุณไม่เก็บเลยกลางเกมถึง late game คุณจะอ่อนแอมากเพราะว่าฮีโร่ของอีกฝ่ายเนี่ย เวลามันยิ่งตายมันยิ่งเก่งนะครับมันจะไปตันอยู่ที่บวก5ถ้าเกิดเขาบวก5แล้วคุณบวกแค่1หรือไม่บวกเลย คุณตีเขาไม่เข้าเลย ถ้าเจอเขาถึกคุณตีเขาแทบไม่เข้าเลยกลับกันคุณเจอเขา skill เดียวคุณแตก นะครับเพราะฉะนั้นคุณต้องบวกเยอะๆนะครับตามเมื่อกี้มันบวกเยอะมันก็เลยง่ายต่อการเล่นนะครับถ้าเกิดเมื่อกี้ผมบวกน้อยเนี่ยบอกเลยว่าตึง นะครับ แล้วก็สึกิชิมะนะครับตามที่บอกท่า2มันห่วยถ้าเกิดเจอตัวละครตีไกลจะ ลำบากในการเล่นนะครับคุณจะเลี้ยงเลือดเต็มไม่ได้หรอกเมื่อกี้ผมเลี้ยงเลือดเต็มได้เพราะว่า ผมตีฟุบฟุบฟุบไปเลยนะครับส่วนข้อดีมีไหมมันก็มีนะครับมันก็พิ้วนะครับแต่ก็ มันเป็นส่วนปกติของสังเวียนอยู่แล้วนะครับตัวละครแทบทุกตัวมันพิ้วแทบหมดเลยนะครับมีบูโน่มั้งที่ไม่พิ้วนะครับแต่บูโน่มันได้ของความแรงได้ของความ เรื่องของ skill ทุกอย่างมันมาช่วยให้มันยกระดับแบบโคตร meta บูโน่สังเวียนนะครับไอ้เจ้าเนี่ยพิ้วก็จริงแต่ว่า ตามที่บอกมันจะมีข้อเสียบางอย่างอยู่นะครับส่วนท่า3ก็ดีนะครับโอเคท่า3นะครับ ได้ไม้ตายมา2อันก็ต้นเกมสามารถระเบิดได้รัวๆเลยสำหรับท่าไม้ตายนะครับคุณจะใช้ในเวลาขับขันก็ได้หรือใช้ในเวลา ทำภารกิจก็ได้สำหรับท่าไม้ตายนะครับโดยรวมประมาณนี้นะครับสำหรับซึกิชิมะนะครับถามว่าเก่งมากไหม กลางๆแล้วกันในสังเวียนนะครับมันก็ดีกว่าตัวละครที่ไม่ใช่สังเวียนบางตัวแล้วกันสำหรับซึกิชิมะนะครับมันดีกว่าตัวละครที่ไม่ใช่สังเวียนบางตัวนะซึกิชิมะนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับซึกิชิมะนะครับเพื่อนๆคิดว่าเก่งไม่เก่งยังไงบอกกันได้ชอบไม่ชอบบอกกันได้นะครับสำหรับผม ability มันก็โอเคนะครับแต่ผมไม่ชอบ gameplay ผมติดตรง gameplay skill 2นะครับมันทำให้ พัง อย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ จะสังเกตได้ว่าสังเวียนเมื่อกี้ขนาดบวกกล่องเยอะ ไปปล่อยแบบไกลๆยังไม่ตายนะครับต้องปล่อยแบบใกล้ๆเท่านั้นนะครับโอเคก็ถ้าเกิดชอบวิดีโอนี้ฝากไว้ด้วยนะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับส่วนคนเมื่อกี้ที่ ฟังผมและผมไปว่าไอ้คนที่ auto click เมื่อกี้นะครับ ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ใช้ auto click อยู่ในสังเวียนเลิกเถอะนะครับเลิกนะครับผมเชื่อว่าคนที่เจอคุณในสังเวียนเขาอารมณ์เสียทุกคนแหละนะครับเพราะว่ามันภาระมากๆเลยนะครับ ผมอาจจะหัวร้อนแล้วใช้คำพูดรุนแรงเกินไปก็ต้องขออภัยนะครับแต่ ผมเจอบ่อยนะครับสังเวียนไม่เจอโปรก็เจอ auto click ภาระมากๆเลยนะครับ อย่าหาทำนะครับ auto click ไป auto click ในดันที่แบบคุณไม่ได้เล่นกับเพื่อนคุณเล่นคนเดียวไม่มีใครว่าแต่ถ้าเล่นกับเพื่อน auto click ภาระนะครับขอเถอะอย่านะโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ